เออเท่ว่ะ เท่เท่เท่
ปลายขาโอ้โห
สกรีน
ไหนดูดิ ลายอะไรอ่ะ
นี่นี่ดูตัวนี้ดีกว่าพิม
โอ้
ตัวนั้นไม่เอาละ
ย
อยู่ข้างล่างอ่ะ อยู่ข้างล่าง โอ้โห ท้องสอง เออ ลายมี
ตัวนี้เท่ว่ะตัวนี้เท่ตัวนี้เท่
มันจะ
ก้อนใหม่พิมพ์ได้เลยนะคะพี่หายอยักษ์สามหกเท่ากับจำนวนส่งฟรีค่ะ โอ้ผู้ชายออกฉ่ำๆนะ
จะออกดีนะ
เน้นไข่ง่ายไข่ไวพี่เน้นไข่ง่ายไข่ไวรวมชายรวมหญิงส่วนใครอยากได้ราคาที่แพงกว่านี้มีค่ะพี่ค่ะกระสอบ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการราคาสูงกว่านี้เราก็มีเหมือนกันค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทใครสนใจทักสอบถามน้องแอดมินในแชทหลังบ้านได้เลยนะคะ ถ้าใครเน้นไข่ง่ายไข่ไวราคาถูกต้องรหัสนี้รายการเดียวเลยพี่นะคะ รหัสนี้รายการเดียวเลย นี่ ส่งได้ไซส์สวยนะคะ
อุ๊ย
ใช่ออกดีอ่ะ
ผู้ชายออกเยอะนะผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายออกดีกว่ารอบที่แล้ว ว่าไหม ออก ไม่ไม่ส่งฟรีหมดเลยพี่ออย ส่งฟรีหมดเลย วันนี้รายการนี้นะคะรายการนี้พี่ออย
นี่ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ก้อนรีวิวลูกค้าก็จะเห็นทุกตัวนะคะในกระสอบนะคะ
เอส แอนด์ เอ็ม
แบรนด์ก็ฉ่ำอยู่นะ ก้อนนี้รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งค่ะ รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งค่ะ
วอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่ง
เออ รายการนี้
ใช่
ตัวนี้ก็ผู้ชาย
ก้อนที่สองรอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งค่ะ ใครจะรับก้อนนี้นะคะพิมพ์ได้เลยค่ะส่วนใครอยากได้ก้อนใหม่ยอยักษ์สามหกเท่ากับจำนวน
เดี๋ยว ขาต่อนะ ขา
ขาต่อขาต่อ
ขาเลือกครบ
รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งค่ะ
ตัวนี้ซาร่า
เออแบรนด์ฉ่ำมากแบรนด์เยอะมากเลยแบรนด์เยอะมากเลย แบรนด์เยอะมากเลย
เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม โห รัวไม่พอนะเรียงมาเลยจ้ะ เรียงมาเลย สำหรับพี่ๆถ้าอยากได้งานที่ราคาสูงกว่านี้นะคะก็จะมีกระสอบ เก้าพันห้าร้อย บาทใครสนใจก็ทักแชทหลังบ้านสอบถามน้องแอดมินได้นะคะ
โอ้กระสอบนี้ได้ยีนหลายตัวนะ
แต่รหัสนี้รหัสนี้มียีนออกนะไอไอ เก้าพันห้าร้อย มียีนไหมพี่ดำ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
หายีนฮิปอ่ะ
พี่ว่าดีนะรอบนี้เขาทำมาดีนะ
นี่ขาต่อ ออเทน
นี่ยีนยีน
ขาใหญ่ หน้าขาสวย
สี่พันหกร้อย บาทส่งฟรีจ้ะพี่ วันนี้สี่พันหกร้อยบาทส่งฟรีค่ะพี่
แล้วก็ยีน นี่ฮิปฮิป
ยิบอีกแล้ว ยิบขาใหญ่เป็นยีน
โอ้ ยสวยอ่ะ สี่พันหกร้อย ส่งฟรีจากก้อนรีวิวก้อนนี้รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งค่ะ ก้อนใหม่ยอยักษ์สามหกเท่ากับจำนวนจ้ะพี่ ส่งฟรีค่ะพี่หาส่งฟรี
เป็นยีนด้วย
สวยมากเลยตัวนั้นอะ ตัวเมื่อกี้สวยมากเลย
นี่ก็ยีนด้วยนะ
โอ้รหัสนี้รหัสเดียวเลยพี่ที่ที่มียีนปนนะรหัสนี้รหัสเดียวเลยนะ
อ่า
เราเราเปิดเราเปิดคาโก้ขายาวหลายรหัสมาไม่มียีนผสมเลยนะ
ไปใกล้ประตูมากนะ
น่ะยีนใหม่ละ
ต่ออีกตัว
ลูกค้าถามหาคาโก้ยีนเยอะ แต่เขาไม่ทำเป็นกระสอบมาเลยเนาะ ไม่ทำมาเลยอะ
คนกันมา
เออ น่ะยีนได้อีกแล้วนะ สี่พันหกร้อย บาทสี่สิบห้ากิโลประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า
ม้วนมา
ตัวค่ะ ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ตัวรอบที่แล้วที่เราเปิดได้แปดสิบห้าตัวค่ะพี่
เนี่ยม้วนพี่มันมัดแล้ว
สี่สิบห้ากิโลค่ะ
โอ้ยไม่ดึงไม่ออกเลย
หาต่อ
นี่ค่ะต่ออีกแล้วเด็ดมากเลยรอบนี้งานดีมาก
หาต่อ
อืม
รอบนี้ทำดีอะ
ตัวแล้วดึงไม่ออก
ราคาถูกกว่ารอบที่แล้วอีกอะเออ
มัดไว้
มาเหรอ
ยีน
น่ะ ก้อนใหม่ยอยักษ์สามหกเท่ากับจำนวนเลยค่ะพี่คะส่งฟรีนะคะส่งฟรีทั่วประเทศ ภายในประเทศนะคะพี่นะภายในประเทศนะส่งฟรี ใครอยากจะรับรีบพิมพ์มาได้เลย
อืมมัดอีกแล้วนะ แล้วดึงไม่ออก
รวมชายรวมหญิงค่ะพี่ เปิดลูกที่สองแล้วนะคือพี่ดูได้เลยว่างานชายเขาจะออกมากกว่างานหญิงนะ
งานชายออกดีมาก
เอองานชายออกมากกว่าหญิงแล้วแบรนด์ก็ เนี่ยซาร่ามี
ดูกระเป๋า
เอช แอนด์ เอ็มมีนะพวกงานแบบ mountain เดินป่ามีปนนะคะ
งานทิพย์
เอองาน hip งานยีนบางตัวนี่มากกว่าสี่กระเป๋าอีกนะคะ เนี่ยแปดกระเป๋าหกกระเป๋าก็มีค่ะพี่มีปนนะคะ
อ่ะ ยีนดูกระเป๋า
ดูดิตัวนี้เป็นยีนสีดำนะยีนสีดำกระเป๋าเยอะมากเลยตัวนี้กี่กระเป๋าวะ
นี่
สิบ
สิบไหม
งง สีกระเป๋างง
สิบกระเป๋าได้ไหม
สวยมากเลยตัวนี้
สวยนะตัวเมื่อกี้เหมือนกันสวย
เอช แอนด์ เอ็ม
จ้าแบรนด์ฉ่ำๆอีกแล้วค่ะแบรนด์ฉ่ำๆอีกแล้ว
เอช แอนด์ เอ็ม
เออ อยากรับกี่กระสอบรีบพิมพ์ได้เลยค่ะพี่หาโปรดีๆนะคะโปรดีๆ
นี่ก็ยีน
ยีนอีกแล้วเริ่ม
นี่สวยมาก
ตัวนี้ผู้หญิง
สวยผู้หญิงเนาะขาใหญ่ๆ
ทรงขาใหญ่ นี่ใหญ่ทรงนี้เขาใส่กัน
เน้นแบบขากระบอกใหญ่ใส่ไปปล่อยๆนะคะสบายๆแล้วไซส์สวยด้วยพี่ ไซส์สวย เนี่ยยีน
ยีนได้เยอะ นี่ เอช แอนด์ เอ็ม
โอ้ให้ทางเอ็มได้เยอะนะพี่ว่าออกหลายตัวเลยนะ ออกหลายตัวเลย เนี่ย
ตัวนี้ก็ยีนขาขาใหญ่
ขาใหญ่ไซส์เขาดีมากเลยค่ะพี่ไซส์เขาดีมากเลยตัวไหนหัวผ้าตัวไหนหัวหัวสวยๆพี่เอาไปแยกได้เลยอ่ะ เอาไปแยกได้เลย คืองานเขารวมชายหญิงก็จริงนะแต่ว่าพวกตูดพวกเป้าเขาไม่ค่อยมีเสียนะไม่มีแบบว่าขาดเยอะขาดเยินอะไรอย่างนี้นะพี่
ยีนเยอะขา ขาใหญ่
ทรงสวย
เพียง หลักๆก็คือคอตตอนเนาะแล้วก็มียีนปน มีงานฮิปนะคะขาใหญ่ปน พวกเป้าอะไรต่างๆพี่ โอเคเลยอ่ะคือแม้จะเป็นกระสอบงานราคาถูกก็จริงนะแต่ว่าดูดิ รอบที่แล้วนะ หกพันห้าร้อย ใครไปดูใครที่แบบซื้อทันรอบที่แล้วนะ หกพันห้าร้อย นะงานตัวเนี้ยแต่อันเนี้ยรอบเนี้ยโรงงาน ได้ราคามาค่อนข้างถูกนะคะเราก็จัดราคาโปรไปเลยแล้วแถมส่งฟรีให้ด้วยแต่ถามว่าจำนวนมีเยอะไหมไม่ได้เยอะนะคะพี่ เนี่ยทรงผู้ชายนะดูดิเนี่ย เออจอร์เจียผู้ชาย
ใช่
โอ้พอแอนแบร์ทรงเท่ว่ะ โอ้ไซส์ดีมากเลยอ่ะไซส์ดีมาก สี่พันหกร้อย บาทพี่จ๋าส่งฟรีจ้ะ ค่าส่งไม่ต้องจ่ายพี่ เดี๋ยวพี่ดำจ่ายให้
ยีน
โอเคฟิล์มเราสองคน
<laughs> โอ้ย ตูดเป้าก็ใช้ได้หมดนะ เออ เนี่ยดูดิโอ้พี่ดำขออีกสักก้อนหนึ่ง
นี่กระเป๋าหน้าเอง
ใช่ สี่พันหกร้อย บาทส่งฟรีจ้ะ สี่พันหกร้อย บาทส่งฟรี
กระเป๋า เท่มากเลย
พี่ดำมาไหมให้ให้พี่โอมหน่อยให้ให้พี่ซิน
กระเป๋าหน้าหลังเลยลูกค้า
สี่พันหกร้อย บาทส่งฟรีค่ะ อยากได้กี่กระสอบพิมพ์ได้เลยค่ะพี่ เปิดให้ชมอีกหนึ่งกระสอบค่ะนี่เปิดสามสอบติดเลยนะอยากให้เห็นนะ อยากให้เห็นอยากให้มั่นใจนะคะ ว่างานราคาถูกไม่แพงมากแต่คุณภาพ ไปต่อได้ตูดเป้าไม่มีเสีย
อาหาร
ตัวไหนที่เปื้อนตัวไหนที่เป็นคราบตำหนิเล็กๆน้อยๆพี่เอาไปแยกซักทำความสะอาดได้
เอช แอนด์ เอ็ม
น่า รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งนะคะสำหรับก้อนนี้ใครอยากรับพี่พิมพ์ได้เลยใครอยากได้ก้อนใหม่ยอยักษ์สามหกเท่ากับจำนวนค่ะ ใครอยากได้ก้อนใหม่ยอยักษ์สามหกเท่ากับจำนวนค่ะพี่
ผู้ชาย
ผู้ชายฉ่ำๆเลยอ่ะรอบเนี้ยดีมากอ่ะดีมาก เปิดให้ชมสามกระสอบติดเลยนะพี่ นี่กางเกงผ้าแห้งไวพี่ฟิล์ม
เดินป่า
เออผ้าแห้งไว รอเรือวอแหวนหนึ่งหนึ่งนะคะส่งฟรีจ้ะ รีวิวก้อนนี้ ถ้าตารางก็มาเธอดูดิ ตัวนี้เหมือนงานในนี่เลยกองทัพเลย
อืมกระเป๋า
อ่า